ถึงญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับผมอ่า
อ่านขวานิดนึงอ่านขวานิดนึง
โอ้โห เท่เกิน วันนี้ ปัง
วันนี้อยู่ที่สุวรรณภูมิ
ใช่
วันนี้พี่เกียว
ครับ
บินไปญี่ปุ่นกับน้องๆคนเดียว
ว่าคนเดียวรอบนี้โซโล่บ้างแล้ว
เหมือนพี่กายอ่ะ
เอ้ยไปแล้วเร็ว
โอเค
เอาวันนี้ฮะเดี๋ยวเรา
เออเดี๋ยวส่งต่อให้พี่เคียวข้างในนะครับผม บ๊ายบาย
เอาแย่ ตามอีกเนี่ย นะตอนนี้ผมเราอยู่ที่สนามบินนะเราพาน้องๆ Rockstar มาอ่ะเราสัมภาษณ์ก่อนนี่เราอยู่กับน้องน้องทีม Rockstar สวัสดีครับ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 เดี๋ยวไล่ถามชื่อกันเลยนะนี่ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ชื่อยีนครับผม
ยีน
ครับผม
อ่ะอีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับ ชื่อไอครับ
ชื่อไอซ์นะ
สวัสดีครับชื่อเจษครับ
ชื่อเจษอ่ะตรงนู้นนะ
สวัสดีครับ ชื่อฟุกครับ
นี่แล้วก็สุดท้าย
ชื่อยีนเหมือนกัน
อ้าว
มีสองยีนเลยพี่
เออพี่ก็ว่าอยู่ไม่ตั้งชื่อไลน์แปลกๆสองคนอ่ะนี่ฮะเรามาอยู่กับน้องๆกันนะครับผมเพราะว่าน้องเขาเป็นแชมป์นี่ อาร์ วี ของเรานะผมทั้งหมดเลยนี่ได้แชมป์มานะเราต้องพาน้องไปทัวร์กันถูกไหมมีตั้งเป้าอะไรกันไปไหมสำหรับการไปรอบนี้รู้ยังไปเมืองอะไร
รู้แล้วครับ
ไปเมืองอะไรบ้าง
ลืมแล้วครับ
เอาแล้วบอกรู้ <laughs> เอาเรื่องเอาเราถามน้องอีกคนหนึ่งน้องยีน
ฮอกไกโดครับ
เมื่อกี้ที่ไหนที่หนึ่ง
ซัป
ซัปโปซัปโปโรซัปโปโร
ซัปโปโร ซาซัปโปโรครับซัปโปโร
เอ อต้องบอกว่าหนาวนะรอบนี้เห็นที่ที่พี่ส่งให้ใช่ไหม
พร้อมแล้วพี่
เห็นว่าติดลบมา
ติดลบครับผมพร้อมแล้วตอนเนี้ย
เออเห็นจริงๆนะพี่พี่เห็นรอบหนึ่งตอนน้องแข่งบอกใครใครใครขอพรมาขอไปญี่ปุ่นเถอะ
อ๋อผมไงผมผมขอสาธุขอให้แบบตอนนั้นนะขอให้แบบเน็ตอย่าแหลกเน็ตอย่าแหลกอย่าแบบอย่าค้างนะ
เฮ้ย <laughs> นี่ต้องบอกต้องท่าที่พี่บอกไงให้ทำไงท่าแชมป์ไงเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เพราะวะเออแปดโมงครึ่ง
ใช่แปดโมงครับ
เดี๋ยวลงเครื่องกันเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึงครับผมไปครับบ๊ายบายบ๊ายบายถึงญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้นะครับผมลงเครื่องกันมาหมดแล้วตอนนี้กำลังรวมตัวกับทีมงานทัวร์อยู่แล้วก็รอน้องๆฮะตอนนี้น้องๆกำลังล้างหน้าแปรงฟันกันอยู่
เป็นหม้อไฟนะหม้อไฟซีฟู้ดนะซึ่งก็จะมีผง
ตอนนี้ครับ ขึ้นรถกันหมดแล้วนะฮะ
ต่างๆนะครับ เป็นสถานที่
ก็กำลัง
บอกให้ติดไมค์ติดไมค์ ไม่ติด
ไม่เอากลัว
มันไม่ได้ยินเนี่ย เห็นไหมฟุตมันไม่ได้ยินเนี่ยพี่
เพิ่มเสียง
เพิ่มแล้วเสียงรถดังสุดและเสียงไกด์ก็ดัง
ไกด์ดังตอนไหนวะไม่ได้
โอเคตัดออกแล้วกัน
ตัดออกเฉย
แล้วคนญี่ปุ่นมาอยู่แรกๆเลยนะครับผมหนาวหนาวเนี่ย
ทางพี่ไกด์เขาพูดกันอยู่ เนาะว่าการใช้ชีวิตเนี่ยใน
ต้องเห็น นะครับก็ให้ทุกท่านได้ปรับตัวกับอาหารมื้อแรก
ฮอกไกโดจะอยู่ยังไงนะครับผม ซึ่งน้องๆอ่ะก็นี่อยู่นะที่แรกครับผมนี่มาเจอน้องคนนี้กันเลยชื่ออะไรนะ
ง่ายๆ
ชื่อฟุกครับ
นี่ชื่อฟูครับเป็นไงเจออากาศหนาวครั้งแรกครั้งแรกปะ โอ้โหเป็นไงบ้าง
สดชื่นมากครับ แต่ไม่ยังไม่หนาวเท่าที่คิดครับ
นี่ขนาดเราอยู่บนเขานะ
ใช่อันนี้อากาศ
ภูเขาเลยนะลืมแล้ว
ไม่แน่ใจครับจำไม่ได้
เขาบอกว่ามันเพิ่งระเบิดไปใช่ไหมเมื่อไม่กี่ปีมาเออ
ใช่ เพิ่งระเบิดไปเร็วๆนี้แหละอย่าระเบิดอีกนะเนี่ย
นี่ ที่ไหนนี่น่าจะตรงนี้นี่นี่ bye bye เลย
หนาวครับ หนาวมาก
แต่ไม่ยังไม่หนาวเท่าที่คิดครับ
โอ้โหครบเซตสุดคนนี้
หนาวมากเลยครับ ไม่ไหวจริง
<laughs> จริงเหรอ
จริงหนาวมากเลยพี่ หูดับเลย
เฮ้ย
อันนี้หรอ
อันนี้ขึ้นมาที่สูง อ่า
อ่านขวานิดนึงอ่านขวานิดนึง
โอ้โหเท่เกิน วันนี้ หมด feel เลยเหรอ อ่าแล้วผมก็ตอนนี้พาน้องๆมาเที่ยวกันที่แรกก่อนเนาะบนภูเขานี่โอ้โห ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปไหนนะพี่ชัด
ไปดูภูเขาไฟที่มันกำลังจะระเบิดครับ
ไหนลูกไหน
อยู่บนนู้นครับ
นู่น <laughs> นี่ครับผมนำโดยพี่ชัดครับนี่ ออกหลายคลิปแล้วคนนี้
บอกเลยครับสุดยอดครับผมสำหรับทริปนี้นะฮะ
ทำไมฮะ
ถ้าไม่ได้เขานี่เราไม่มาไม่ได้มานะครับ
อุ้ยใครอ่ะ
ต้องบอกเลยว่านี่ที่แว่นเห็นไหมครับ โอ้
<laughs> อีกอีกแบรนด์นึงอะ
หนึ่ง หนึ่งในผู้สนับสนุนแต่แบรนด์หลักแบรนด์นี้ เอสุด
นี่ของดีฮะต้อง เอซุส ครับ
ใช่ครับผมใช้แล้ว
เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย
บอกเลย
ล้อรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสีย
ล้อใช้แล้ว
เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย
บอกเลย ต้องบอกต่อครับผม
<laughs> เย้ หนาวมากที่สิงคโปร์
ผมผมมีเรื่องนึงครับตอนเขาแต่งตัวผมบอกว่าระวังจะเสียใจดูครับสภาพครับเป็นยังไงครับผม
ครับ อุ้ย
เป็นไงครับโอ้โห
โอ้โหเสียใจมากนี่ค่าคนเสียใจ
แต่เมื่อกี้สั่นอยู่นะ
เออโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอข้างบนดีกว่าครับเป็นไงครับเดินลุยเขามาสภาพ
อย่างที่เห็นเลย
<laughs>
เหนื่อยมาก
มีต้องทำเวลาด้วยนะมาอีกคนละเป็นไงครับ
เหนื่อยครับ
โอ้ดูสภาพเฮ้ยคนนี้นิ่งสุดเลยไม่ไปกับเขาเหรอ นิ่งเหรอ โอ้โห เราทางการถือว่าทำถูก อีกสองคนไปไหนอะ
อีกไกลเลยพี่
จริงเหรอ โอ้โหโอ้คนนี้ครับสภาพปกติมากเลยโอป้าเหนื่อยไหมครับสองคนนี้เหนื่อยไหมฮะปัง โอ้ดูสภาพนะ
กินน้ำหมดขวดไปแล้วสองคนเนี่ย
เอาเรื่องว่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวว่ามื้อเที่ยงได้กินอะไรนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไป มาอยู่กับมื้อสุดท้ายของวันนี้ น้องอะไรนะ
เออน้องเจษครับ
น้องเจษต้องบอกว่าเป็นคนที่อร่อยกับมื้ออาหารมากที่สุดนี่ดูโอ้เนื้อน้องบอกว่าอะไรอะไรนะ
อร่อยมากครับเนื้อนี่ the best เลยอร่อยจริง
นี่แล้วก็ตามด้วยตบท้ายด้วยของหวานโอ้โหคนนี้ฮะคนนี้ก็ชอบไก่ฮะคาราเกะ
อร่อยมากครับ
สองจานแล้ว
อาหารคุณภาพ
เป็นไงเรา
ผมชื่ออะไรนะ
เราชื่อยีนอ่าใช่
อ่า
จะปั่นเยอะนี่อะไรอร่อยวันนี้กินอะไรไปชอบอะไรไปบ้าง
อร่อยที่สุดไอติม
ไอติมอะไรอ่ะ
ไอติมนมพี่
ฮอกไกโดเหรอเออเขาบอกให้ต้องกินให้ได้นะไอติมที่มันเป็นแบบว่าทำจากนมนมแท้ๆเลยอ่ะ
ใช่อร่อยมากคือต้องลอง
แต่เรายังหาไม่เจอเป็นไงฮะวันนี้
กินราเมงมาสามจาน
อร่อย
โอ้โหแล้วแต่ละคนมันมีเมนูโปรดเป็นของตัวเองนะ
ราเมงอร่อยมาก
อร่อยมากอ่าคนนี้มีไหมฮะ
ยังยังคงหาคำตอบอยู่ครับ
หาคำตอบอยู่เดี๋ยวจะไปลงออนเซ็นกันใช่ไหมพวกเราอ่ะแต่จริงๆพี่ชิงลงไปก่อนแล้วใช่เพราะฉะนั้นนะถ้ามันแช่แล้วมันหายใจไม่ไหวอ่ะออกเลยนะเฮ้ยโอ้โหช็อตดีไม่เอาแล้ว
มีน้ำใจไม่กินสักคน
น้องจะเลี้ยวมาหาพี่แล้วเมื่อกี้เกรงใจอยู่ <laughs> เอาจนได้โอเคครับก็แล้ววันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนฝากด้วยน้องยีนนะ
บ๊ายบายครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ฮะถือเช้าวันที่สองนะครับผมกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับพี่ชายผมพี่เบนนะฮะแล้วก็ได้บรรยากาศแบบชิวๆนะฮะนี่เจอแต่ป่าโอ้โหบรรยากาศโคตรดีนะครับผมพร้อมอาหารนะโคตรเยอะเลยนี่ไส้กรอกมันของทอดปลาเต็มไปหมดนะฮะที่สำคัญมีไข่ด้วยออมเล็ตข้าวแกงกะหรี่ก็มีฮะซุปมิโซะโอ้โคตรเยอะตอนนี้ก็รอน้องๆฮะตอนนี้แยกกับน้องๆอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันทีนึงเดี๋ยวเราไปเก็บแอปเปิลกันนะครับผมเดี๋ยวเจอน้องๆแน่สวัสดีครับ <laughs> ไอ้มันชอบใส่กล้องตลอดเลย
เอา
ไหนไหน
ชิเมจอได้ชิเมจอได้
ทำไมกูไอ้ยี่ทำไมกูได้กูกล่องจุ่ม secret อ่ะ
แต่ว่ามันนี่ไง
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ส่วนแอปเปิลส่วนแอปเปิลครับ
เออตอนแอปเปิล
ทำไมอ่ะ
นอน
ขากล้องเลย <laughs> เอาว่านี่น้องเขากินแอปเปิลสีอะไรนะ สีเหลืองทอง
สี เขียว เขียวเหลือง
เขียวเหลืองก็ได้
อร่อยมากครับ
แดงเขียวเหลืองแดง
มันขยับอยู่ปะวะ
เออเขาบอกว่ามันเป็นสีเป็นสีที่แบบว่า limited สุดฮะข้างในหวานหวานยัง
หวานเปรี้ยวแล้วก็กรอบมาก
โปรตีน
เออของดีของดีฮะ นี่เขาคือเขาให้เด็ดกินได้ตลอดเลย
อ่ะอยากได้กระเด็ดเอาจักดอกกระเด็ดเอา
How to เด็ด หนึ่งสองสามภาพ นี่ฮะกินได้เลยนะฮะเขาบอกเด็ดกินเด็ดกินได้เลย ก็ตอนนี้ผมกำลังประสบปัญหาหลักครับไม่ค่อยอยากเดินเยอะฮะดูสภาพฮะ สภาพรองเท้า น่าเก็บบรรยากาศครับดูฮะ สวยมาก โอ้โหจริงๆอันนี้คือแอปเปิลที่อร่อยที่สุดในตอนนี้เลยมั้งที่เขาบอกนะ แอปเปิลสีเขียวเหลืองนะฮะข้างในนี่แบบว่า เป็นฉ่ำคล้ายๆน้ำผึ้งรสชาตินี่แบบดีมาก โอ้โหแล้วก็จะมีแอปเปิลแดงด้วยนะฮะเป็นแอปเปิลปกติทั่วไปนะแต่ ไว้เป็นเด็ดขากลับแล้วกันอันนี้เขาพามาโซนที่ลึกที่สุดก่อน นะครับผมก็ต้อง save รองเท้าผมด้วย โอ้โหดูบรรยากาศ ดีจริง นะฮะ ห้าหกองศาก็ยังทนได้อยู่นะ ไม่ถึงกับต้องใส่ถุงมือฮะแต่ว่าใส่เครื่องคลุมละ นี่ ใส่เสื้อสามชั้นเสื้อคลุมชั้นหนึ่งเสื้อยืดชั้นหนึ่งแล้วก็ฮีทเทคชั้นหนึ่ง อ่าตอนนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเจอกันนะโซนแอปเปิลแดงไปเฮ้ย บอกว่าจะมาแดง อร่อยจัดเลยเหรอ
อร่อย อร่อยมาก
จริงดิ
น้ำหวานเลยพี่
แต่เขาบอกสีสีเหลืองอร่อยกว่าไหมเหรอ
อันนี้มันหวานๆเนี่ยอันนี้สีเหลืองมันจะเป็นหวานเปรี้ยวอะพี่ อันนี้ลูกนี้ของลูกนู้นนะพี่ อันนี้ยังไม่ลอง
แดงฉ่ำเหรอ ลูกนี้เหรอ
คนละพันกันอ่ะ อันนี้คนละพันกันอ่ะผมยังไม่ลองอันนี้เลย
นี่เขามีให้เครื่องมือให้ทำ เด็ดปอกเลย มันต้องมากินข้าวต่อนะ
ใช่หรอ
ต้องบอกว่ารอบนี้เรามาช่วงฤดูใบไม้ ผลิสุดท้าย กำลังสู่หน้าหนาว นะฮะเราก็ต้องมารับชมบรรยากาศนี่ ต้นไม้สียังสวย นี่โอ้โหโคตรดีนะฮะ นี่ครับผมเราก็อยู่ จุดอีกจุดหนึ่งใกล้โรงแรมที่พักเราจะไปกินบุฟเฟ่ต์กันใช่ไหมฮะ น้องๆให้มาพักก่อนเพราะว่าเรากินบุฟเฟ่ต์ได้ตอนบ่ายโมงมีคิวเฉพาะตอนบ่ายโมง อ่า
อันนี้คือเดินไปไหนก็ได้
ใช่มาพักมันเป็นจุดท่องเที่ยวตรงนี้ นี่ โหบรรยากาศโคตรดีแต่มันเย็นว่ะ เย็นเกินไป
จริงผมง่วง
ปรับตัวไม่ทันอะไรนะ <laughs> ง่วงเฉย <laughs> หลับบนรถยังไม่พอ โอ้โห ของแท้ นะฮะ ท่ายากฮะ <laughs> ไม่ใช่คนนี้เขาเก็บทุกช็อต นี่ reference
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs>
นี่นี่วัตถุตรงนี้มันจะใกล้โอเค
หนึ่งสองสาม
ไป
เฮ้ยฉันจะเตะเขา เราอยู่หน้าโรงแรม โอ้โหแบบว่าโรงแรมดีจ้าดู โคตรดีแต่ฝนตกหน่อยฮะ อากาศเย็นจัดเลย นะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวเข้าไปกินข้าวกันก่อนแล้วกันนะ หิวมาก ทำไม
อยู่ไทยกินเนื้อดิบ มาญี่ปุ่นกินปลาดิบ
กิน เข้าปาก
กินเข้าปาก
<laughs> อร่อยเกิน
ฟินเลย
ต้องบอกว่าหายากนะฮะ มากินที่นี่ เขาให้เรามาเดินสวนเล่นฮะ
สวนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น นี่มาดูนี่ต้นไม้นี่ มามาถ่ายรูป
ผมผมไม่เคยเห็นต้นไม้มาก่อนเลย
<laughs>
เฮ้ยต้นไม้สวย
ไหน เออตรงนี้ก็ดีนะ เออ ใครเรียก นี่เขาทำอะไรนะ นี่เขาให้เราแวะ
ถ่ายรูป
เฉย
ถ่ายรูป
เพราะจริงๆเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากเขื่อนไง
ๆมีคนอยากออกกล้อง
เขื่อนจะนี่ไม่เป็นเขื่อนเนี่ย
ครับ ไปน้องยีน
หนาวครับ
ข้าว เมื่อกี้เป็นไง น่าจะดีสุดแล้ว
อร่อยมากคู่นี้มันเมื่อกี้อร่อยมากผม
เออ
เลยทุกอย่างอร่อยหมดใช่ไหม
ใช่ไหม
ฟุก
น้องฟุก
เมื่อกี้อร่อยไหมครับ
คอมเมนต์ข้าวหน่อยครับวันนี้
ของหวานที่นี่ the best เลย
The best เลยใช่ไหมเป็นโรงแรมเนาะ เออ มันเป็นมันเป็นของนานาชาติ โอ้โห เป็นโซนที่แบบต้นไม้เป็นสี เป็นไรครับ น้องไง ง่วง โอ้โห ข้าวเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
สุดแล้วใช่ไหมตั้งแต่เจอมา
สุดแล้ว
เออ
อุด้งอร่อยมาก
อะไรอร่อยนะ
อุด้งอร่อยมาก
อุด้งเหรอ เฮ้ยพี่ไม่ได้กินว่ะ
ผมกินไปสองสามถ้วย
<laughs> โอเค โอเค นะฮะก็บรรยากาศแล้วผม นี่ โอ้โห ดีจัดแต่ว่าติดตอนนี้นิดนึงว่าตอนนี้ฝนตก
ส้มอ่ะสีส้มคืออะไรอ่ะ
ไไหน
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านของกินหรือเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่
น่าจะอุ่นดีนะ
อันนี้มันเป็นศาลใช่ไหม
ใช่ น่าจะอุ่นดีนะ
เออมาเดินศาลกัน นะฮะ ก็ฝนตกฮะ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีแสงหน่อย นะครับ แต่ว่าเพื่อตัวต้นไม้นี่ ดีจัด ถ้าเห็นในกล้องนี้อ่ะตัวกล้องมันปรับแสงให้แหละ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันเริ่มมืดละ เพราะตอนนี้มันสี่โมงแต่มืดไปว่าฝนตกด้วยแหละ อ่า เพราะว่าเป็น โอ้โหเดินมาศาลนะเดินมาไม่ทันนะศาลปิดพอดีฮะ พลาดเลยนะครับผมแล้วตรงนี้ฮะเป็นจุด ล้างมือน้ำดื่มฮะ ก็ให้นักท่องเที่ยวมาแวะดูกันได้ครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับ แบบเศร้าๆนะโอ้
มีแต่ซอส
ไม่เขาผสมน้ำให้แล้ว
นี่คือข้าวญี่ปุ่นครับ
ถึงแล้วฮะซุกิกี้นะครับผม
เป็น อาหารพื้นเมือง
เป็นไงครั้งแรก
นะครับประจำเมืองนี้นะครับ
ที่ญี่ปุ่น
สุดยอดครับไม่เคยกินแบบนี้ก่อนมาก่อนเลย
เรายังไม่ได้กินเลยสุดยอดเลย
น่าจะอร่อยน่าจะอร่อย
ฮะมีคนมาทำให้เมื่อกี้มีคนมาทำให้
ใช่ใช่เมื่อกี้แบบ
เอ อ
อร่อยมากครับ
แต่ยังไม่ได้กิน
เออยังไม่ได้กินเลยแต่แต่รู้ว่าอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งเออนะต้องบอกว่ามีคนมาทำให้ด้วยนะฮะ
ใช่
ต้นตำรับเลย เออ อ่ะ หนึ่งสองสาม ลุย เออ เดี๋ยวข้าวกินไปแล้วด้วย อะไรสุดแล้ว นะเอาไหมเออสุดยอด ประมาณนี้ เจอกันโรงแรม
ครับผมเจอกันครับ
นี่ครับ
บ๊ายบายดิปิดกล้อง บ๊ายบาย
ไปกล้อง